บ่ได้เป็นเลื่อยลำไยอยู่ทางนู้นเด้ ลำไย ไหทองคำเนี่ยกิน นั่นอยู่ตรงนั้นเห็นไหม คนก็เป็นดราม่าเป็นดราหมอกไปอีกเนาะของมันแซ่บนะ <laughs> เขารู้เว้นระยะคนอยู่หรอกเขาก็อยู่ในกลุ่มของเขานะ อันนี้คุณเดี๋ยวแม่โชคจะมากินกับผักเห็นลำไยกิน แม่โชคก็จะกินปลากระป๋องนอร์เวย์ลำไยเขากินปลากระป๋องบ้านเราใช่ไหมที่ต่างประเทศนะก็ไม่ได้ดูผักแต่อยากเสือกเรื่องเลย ทีนี้ฝนก็ตกอากาศไม่ดีเลิกงานไม่ได้กินส้มตำมาก็นานหลายวันนะ ก็เลยว่า <laughs> จะมาตำแบบจรวดปนมนูนเนี่ยผัวทำให้นะเนี่ย ผัวทำให้เนี่ย ผัวหั่นแบบอัน ซอยเหรอไป ผัวซอยให้เนี่ย อันนี้บักเลนนะก็เตรียมตัวไว้เรียบร้อยว่าจะเป็นแบบจรวดนะ เห็นไหมนะ ฝนตกค่ะพี่น้อง <laughs> เว้าลาวเนาะมื้อนี้เนาะ เว้าเรื่องอ่ะเงินเกษียณก็เว้าไปละ <laughs> ไม่ใช่เงินอะไรเงินคนป่วยพูดไปแล้วนะ ก็จริงนะ ป่วยก็ป่วยไปเลยนะอันเรื่องจริงนะ ไม่ใช่พูดเล่นนะ มันมีเยอะแยะ ทีนี้ เราก็จะเอาอันนี้ลงไปสมัยพ่อต่ำเราก็ได้มาปรุงก่อนดอก แล้วก็โยนลงไปก่อนนี่แหละ ตุบูนะฟันเห็นอีพ่อซ้อมคืนนั่นน่ะ ถ้าบ่มีเรื่องมาสบายใจเงาะจะมาให้กำลังใจนะอีพ่อน่ะ <laughs> แบบมีเรื่องมากมายแต่ว่าหากบ่ได้เว้าสู่ไผฟังซื่อแบบว่า ยังไงอะทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปน่ะเพราะว่าตื่นมาก็ นอนคืนนี้ตื่นมาก็เช้าแล้วน่ะ เอาแดดฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังเนี่ยนะเห็นปะ ว่าจะมาตำส้มตำตั้ง5 นาทีก็พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ อันนี้มะละกอนะซื้อมาแต่อาทิตย์ก่อนนู่นแหละตำไปครึ่งนึงแล้ว ทีนี้ก็เลยว่าวันศุกร์วันนี้แหละค่ะแม่โชคก็อยากกิน ไม่ได้กินนานแล้ว ก็อยากกินนั่นแหละพูดง่ายๆแล้วอันนี้ก็ปรุงทุกอย่างอยู่ในรวมหมดเสร็จทุกอย่างปลาลงปลาร้าแล้วก็น้ำตาลผงอะไรมันมีมันครบหมดแล้วเนี่ย แล้วก็ ผงชูรสอยู่ในนี่หมดแล้ว แค่นี้พอแล้ว เราจะมานั่งกินอันนี้ให้ดูนะปลากระป๋อง ตำไว้ก่อนจะลวกกุ้งกินง่ายๆพอนะ ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว เขย่าเท่าไรจะให้มันไหวมันก็ไม่ยอมสงสัยละข้างในมันเป็นของปลอม สงสัยมันไม่ใช่แอปนะเนี่ยน่ะ เดี๋ยวนี้เขานิยมกันแอปเนาะ แอปมันทำไม่เป็นหรอกอยากทำกับเขาอยู่ เขาแอปเป็นยังไงที่แบบว่าใช้ AI นะยัง โอ้ยบ้านนอกบ้านนอกนะแต่ว่าอยู่ในโซเชียลตลอดเวลาแต่ว่าไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าวันมันก็ครบ1 วันเลยผ่านไปเร็วไง ฝนตกแล้วมาอาบน้ำตากฝนเนาะมื้อนี้ อากาศมันหนาวบ่อาบละ <laughs> ซักแห้ง ซักแห้ง เอาคักๆ โลด ส่งแตกดูกบ่ล่ะ ส่งแตกดูก เห็นบ่ เพิ่นนั่น อาบน้ำใส่ผ้าขนหนู ส่งอัน ใส่กางเกงในก็มาแล้ว อะไรสารพัดมาหมดแล้ว โอ้ย จะเป็นตาแซ่บให้น้องบาดเห็นไหมเนาะ โอ้ย ฝนตกอีหลีตัวนี้ <laughs> โอ้ย นึกว่าฝนตกเล่นๆ บ่แม่นเด้อนี่ เอาคักๆ โลด <laughs> เมืองนอกกลัวกิน ตำหมด มันเหลือนิดเดียวก็กลัวว่าถ้าเอาไว้นานมันจะเสียไง ก็จะตำกินเนี่ยคืนนี้แหละ นี่ก็กี่โมงละ 5 โมงแล้วนี่กว่าจะทำงานกลับมา โอ้ย 5 โมงฝนตก ฝน อากาศมันจะไม่ค่อยดีน่ะ ชิมดูก่อนเนาะว่ามันจะยังไง ยกยก พี่น้องเห็นไหม จะตำไม่กี่นาที แต่ครัวแต่คุยโม่โอ้ขวดอยู่ เห็นไหมคะ เห็นเนาะ ฝนตกไงวันนี้ ชิมดูว่ามันกรอบไหมนี่ พอไปเลย พอทุกอย่างแล้ว เราจะมะนาว ใส่เหมือนนี่แหละก็พอดีเลยเนี่ย โอ้ แซ่บ โอ้ แล้วเผ็ดพอดีเนี่ย ไม่เผ็ดมากเผ็ดน้อย เผ็ดกำลังพอดี แซ่บกว่าด้วย โอ้ my god มันก็แซ่บแท้ ไม่ได้อาบน้ำ <laughs> แต่พี่น้อง เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วพอจะกินข้าว ตำไว้ก่อนไง ผัวก็จะกินข้าวพร้อมด้วย แต่เขาไม่ได้กินส้มตำ เพราะว่าเมื่อกี้กินนั่นมาจากที่ทำงานจุกๆ ตำจังไหนก็แซ่บแท้ บอกมาสิตำยังไง เอาใกล้ๆ หน่อย กระเทเบิ่ง เอาขอยืมผักเลยนะลำไย <laughs> จะทำเหมือนลำไยนี่วะเนาะ ลำยอง วันนี้จะเป็นลำยอง บ่เป็นลำไย <laughs> วันศุกร์มาเป็นลำยอง แล้วบัวปลุกเข้าไปนอนไปนี่ ดื่มแล้วเมา เอาไปพูด ดื่มแล้วแบบว่า หลับนะ รุ่นนี้ดื่มแล้วไม่เพลียแล้ว <laughs> สมัยก่อนรุ่นแล้วเพลีย <laughs> โอ้ย ชีวิต มองซ้ายมองขวาให้แม่โชคหน่อยสิ ไม่มีใช่ไหม ว่าผัวจะด่าไหมนั่น ไปสารคาคน <laughs> ไปใส่บุรุ คงจะแบบว่า คงเหลือแค่ความคิดถึง เป็นที่พึ่งสุดท้ายนะคะ ว่าจะไปหัดร้องเพลงแล้วจะไปประกวดอันวันลอยกระทงเนี่ย กลัวร้องไปครึ่งท่อน <laughs> ร้องหมดจบ <laughs> แต่ก็อยากเนี่ย ว่าจะไปลงสมัครอยู่จะทำไหมเนี่ย ซ้อมก่อน คงเหลือแค่ความคิดถึง เป็นที่พึ่งสุดท้าย ในยามที่เธอจากไป ไม่ส่งข่าวข่าว <laughs> มันหลายพวกเนี่ย ก็ตักมาพอกินนะพี่น้อง เดี๋ยวแม่โชคก็จะกินอันนี้ต่อไปเลยเนาะโอ้ บักฮูมันกรอบกรอบเหมือนจะไม่เผ็ดนะเนี่ยมันเผ็ดนะเนี่ยมันพริกแห้งกับพริกสด โอเค แค่นี้ละค่ะ หมดแล้วเราค่อยมาตักไงเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆก่อน ก็จะเป็นยาก ทำตัวเหมือนกับได้เป็นแสนเป็นล้านเนาะ เพราะว่าอยู่ที่นี่มีความสุขก็แล้วกันเนาะ มันก็ดีกว่าไม่มีอะไรทำน่ะ บางทีเงินก็ได้อยู่แต่ว่า เงินก็ได้หาเองนี่แหละ <laughs> แต่ว่าคลิปก็อยากทำกับเขานี่ ดีกว่าไม่มีอะไร